ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางมัดรวมฮานอยของเจนุกบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 ค่ะ แนวทางมัดรวมฮานอยวันนี้นะคะ เจให้เด่นที่ 4 ฟันที่ 4 ค่ะ ชุด 2 ตัว 43 40 41 เน้นอัดที่ 49 ค่ะ แล้วก็ชุด 3 ตัว 2 4 6 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ แนวทางโดยเจนุกบารมีมหาเฮงค่ะ วันนี้เจ๊ทำใบแนวทางฉบับใหม่นะคะ ก็มารอลุ้นกันค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ